ผมจะเล่าให้ฟังคดีนั้นนะเขาสืบตั้งแต่ว่าใครซื้อไซยาไนด์มา เขาสืบ เพราะว่าไอ้บริษัทนำเข้าแอมไซยาไนด์เนี่ยกับไอ้บริษัทจำหน่ายเนี่ยพวกนี้มันต้องมีใบอนุญาต นะตำรวจกองปราบเขาเก่งฮะสืบไปสืบมาเขารู้เลยบริษัทไหนนำเข้ามามันจะมีล็อตมี serial number มีอะไรต่าง นะครับนำเข้ามาแล้วส่งไปที่ไหนตัวแทนจำหน่ายเพราะไอ้พวกนี้เป็นเป็นวัตถุอันตรายที่ต้องควบคุม นะใครจะซื้อใครจะขายอะไรต่างมันต้องมีใบอนุญาตเพราะฉะนั้นเขาเริ่มสืบพอสืบแล้วรู้แล้วบริษัทไหนสืบไปสืบมาก็รู้แล้วว่าล็อตไหน serial ไหน แล้วเขาก็ไปเจอถุงเจออะไรต่างนะครับนะถุงที่ใส่ไม่ใช่ถุงยางอนามัยนะครับถุงใส่พวกไอไซยาไนด์ก็สืบไปสืบมานะครับก็พบว่านะแอมเป็นคนสั่งซื้อนะเป็นคนโอนเงิน แล้วก็หลังจากนั้นสั่งซื้อเสร็จนะบริษัทก็จ้างแก๊ปไอ้ไม่ใช่แก๊ปเรียกไรเดอร์ เอาของไปส่งไปส่งเสร็จแล้วก็ส่งมอบให้คุณแอมนะครับแล้วไรเดอร์ก็ดันพิเรนถ่ายรูปไปด้วย นะครับว่าใครเป็นคนรับ เอามาเบิกความอะไรต่างสอดคล้องต้องกันศาลเลยประหารชีวิต เพราะฉะนั้นคดีนี้ถ้าเราดูจากดาวแปดแฉกเนี่ยผมเชื่อว่าตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่ดูแลจังหวัดนนทบุรีบางกรวยเนี่ยเขาก็กำลังดูว่า ไซยาไนด์ที่พบในที่เกิดเหตุเนี่ย มาจากไหน ซึ่งไม่กี่วันเดี๋ยวก็รู้ครับตำรวจไทยเก่ง ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ นอกจาก พวกเขาจะไม่คิดทำ นะครับนะสโลแกนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ยกเว้นไม่อยากไม่อยากทำนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตำรวจเนี่ยจากดาวแปดแฉกเนี่ยตะกี้ผมคุยเนี่ยเขากำลังสืบสวนว่าไซยาไนด์ที่มาอยู่บริเวณที่เกิดเหตุหรืออยู่ในร่างกายของผู้ตายเนี่ยมาจากไหนซึ่งไม่กี่วันเดี๋ยวก็รู้แล้วครับ นะครับใครเป็นคนสั่งซื้อใครเป็นคนเอามาส่งมันต้องส่วนใหญ่มันผ่านไรเดอร์หมด แล้วมันต้องถ่ายรูปไว้อะไรต่างไม่รอดเดี๋ยวก็รู้แล้วใครไปเอาไซยาไนด์มาแล้วเอามาเก็บไว้เพื่ออะไร เพราะว่ามันมีรายงานข่าวว่าบางคนนี่ปรากฏว่าไงเนี่ยอ่าเขาบอกว่าเอามาเก็บไว้ในตู้เย็นตั้งนานแล้วอะไรเนี่ย นะครับนะอ่าหลายเดือนแล้วอะไรไม่รู้นะนะครับและนี่แหละครับเดี๋ยวพอได้คนซื้อคนสั่งอะไรเดี๋ยวก็จบแล้ว นะครับแล้วคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุแหล่งข่าวที่ได้มาเนี่ยคนเหล่านี้อาจจะไม่ใช่ประจักษ์พยาน นะครับนะอาจจะเป็นแค่พยานแวดล้อมหมายถึงว่าไอ้สี่ห้าคนที่นั่ง นั่งอะไรนะ ไอ้สี่ห้าคนที่นั่งกินเหล้ากับอ่าน้องนัทเนี่ยผู้ตายเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นคนอ่าเขาเรียกอะไรวะ อ่าไม่ใช่ประจักษ์พยานหรืออาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตายอาจจะมีคนอื่น นะครับอันนี้ก็ข้อสันนิษฐานตำรวจนะ อ่าอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่รู้เห็นเหตุการณ์ นะครับในนั้นอาจจะมีคนร้ายหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่แต่เดี๋ยวก็รู้แล้วครับผมเชื่อไม่กี่วันนะรู้แล้วใครสั่งซื้อไซยาไนด์ใครซื้อไซยาไนด์ก็ผิดกฎหมายแล้ว นะอืมจำได้ไหมสมัยก่อนนะสมัยบิ๊กโจ๊กอยู่มีคนหนึ่งเป็นดาราผู้หญิงอ่ะไปซื้อไซยาไนด์มาอ่ากำจัดเหี้ยอ่ากำจัดเหี้ยมีไหมนะนะนะครับอันนั้นนะก็มีรายหนึ่งก็ก็ถูกจับได้แต่ตอนหลังรู้สึกคดีเงียบเงียบหายไปแล้ว เพราะนั้นเดี๋ยวตำรวจก็รู้แล้วมีกี่วันเดี๋ยวก็รู้แล้วใครซื้อไซยาไนด์ นะซื้อมาทำไมจำกัดเหี้ยหรือเปล่าหรือทำอะไร นะหรือซื้อมาทำอะไรหรือซื้อมาทำร้ายตัวเองหรืออะไรต่างเดี๋ยวก็รู้แล้วครับ วันสองวันเนี่ยตำรวจเขานะแล้วแล้วเท่าที่ผมทราบจากดาวแปดแฉกตำรวจเขามีข้อมูลเยอะ มากกว่าที่นั่งสนทนากันทางโซเชียลตำรวจมีข้อมูลเยอะ มีข้อมูลแชทการสนทนา มีความลับมีอะไรต่างๆนะนะครับนะนะครับผู้ตายเพื่อนเพื่อนโทรหาใครแต่ที่แน่ๆผู้ตายโทรหาผม ก่อนตายไม่กี่ชั่วโมงยัง ยังคุยกับผมอยู่เลย นะครับยังคุยกับผมอยู่นะผมยังมีแชทผมผมยังแคปเก็บไว้เลยผมยังคุยกับนัทอยู่ ก่อนตายไม่กี่ชั่วโมงยังคุยนะแต่ได้ทราบทราบจากดาวแปดแฉกมาเนี่ยตำรวจก็มีแชทหมดอะ ปัญหาส่วนตัวปัญหาอะไรคุยอะไรทะเลาะกับใครอะไรเขาโอ้โห ดาวแปดแฉกเล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาตำรวจมีหลักฐานครบแต่ว่าเขายังไม่บอกเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่พูดพูดกันเนี่ยที่จัดรายการเนี่ยอันเนี้ยข้อมูลเสี้ยวเดียว เดี๋ยวไม่กี่วันก็รู้แล้วใครซื้อไซยาไนด์ก็เดี๋ยวก็จบแล้ว นะครับนะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประเด็นสองประเด็น นะครับแรงจูงใจในการซื้ออ่าอ่าไซยาไนด์นะครับแล้วก็ซื้อมาเนี่ยเป็นการทำร้ายตัวเองหรือว่าเป็นการวางยาพิษเหลือแค่นี้ จบแล้วนะครับ นะครับจบแล้วนะนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่ามันเป็นการทำร้ายตัวเองหรือว่าเป็นการวางยาพิษ นะครับนะ ติดตามกันต่อไปนะครับส่วนเรื่องการเผาศพ นะครับวันนี้จะมีการเผาศพเนี่ยจะเผาจริงเผาหลอกเนี่ยก็เป็นเรื่องของทางญาติเขา แต่เท่าที่ผมทราบแหล่งข่าวตำรวจมาเนี่ยเขาได้ทำทำการชันสูตรครบถ้วนแล้ว นะครับเอาศพไปผ่าไป แยกท่งแยกธาตุกระบวนการในการชันสูตรพลิกศพนะนะดูกระเพาะดูเลือดดูอะไรต่างๆเนี่ยหาสารพิษหาอะไรต่างๆน่าจะทำครบถ้วนแล้ว นะครับขั้นตอนในการจะเผาศพหรือไม่ หรือจะเผาร่างหรือไม่อย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องของญาติพี่น้องนะครับแต่กระบวนการของตำรวจครบถ้วนและผมเชื่ออีกไม่นานก็รู้แล้วใครซื้อไซยาไนด์ นะครับนะเท่าที่ผมคุยกับดาวแปดดาวแปดแฉกเนี่ย เขาก็น่าจะทราบแล้วแต่ดาวแปดแฉกแม่งกักไว้ไม่ยอมบอกนะนะครับ นะรู้แล้วว่าใครซื้อ นะเออรู้แล้วนะ นะครับเดาไม่ยาก นะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โป๊ะแล้วอะดาวแปดแฉกรู้แต่ไม่ยอมบอก เออนะฮะนะผมคุยแต่เขารู้อยู่แล้วล่ะ นะดาวแปดแฉกเนี่ยเขาเขารู้ดีเลยเจอครับนะแต่เขายังไม่ยอมบอกอืม นะเพราะว่าอะไรดาวแปดแฉกเขาโพสต์ไว้เมื่อหนึ่งชั่วโมงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ศัตรูที่มองเห็นแต่คือเพื่อนที่มองเห็นแต่ไม่รู้ว่าเป็นศัตรู เพราะเมื่อเช้าเนี่ยผมคุยกับดาวแปดแฉกว่าเฮ้ย นะรู้ยัง เขาบอกรู้แล้ว ใครรู้ตำรวจรู้แล้วนะครับว่าใครต้องสงสัยบ้าง เขามีประเด็นมีอะไรต่างๆเขารู้หมดแล้วแต่เขายังไม่บอกเดี๋ยวเขาเอาทีเดียวเลยอ่ะ นะเอ่อตอนนี้ก็เป็นไงล็อกเป้าหมายเดี๋ยวก็เสร็จอืมนะครับ เพราะตำรวจไทยเก่งไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเสร็จเลย พอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกหมายเรียกหมายจับเสร็จเลยนะครับเนี่ยดาวแปดแฉกบอกผมเมื่อเช้าเนี่ยนะครับคนที่น่าสงสัยที่สุดคือเพื่อน ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดเมื่อเช้าดาวแปดแฉกบอกผมคืออะไร ไม่ใช่ใครละครับคือเพื่อนเลยแหละ แต่เพื่อนที่นั่งกินเหล้าอีกสี่ห้าคนหรือไม่ไม่รู้แต่เมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกผมแล้วแต่ผมก็บอกใครไม่ได้ นะครับนะนะครับเดี๋ยวเขาก็จัดการแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเราไปเทียบ คดีเสี่ยต้น นะคดีเสี่ยต้นกับคดีแอมแอมไซยาไนด์นะครับที่สำนักงานผมรับผิดชอบเนี่ย คดีเสี่ยต้นนะครับ นะคนที่ต้องสงสัยในการจ้างวานฆ่าคือเมียสุดท้าย พยานหลักฐานทุกอย่างทั้งเงินโอนทั้งแชททั้งอะไรต่างๆโทรศัพท์มือถือสุดท้ายศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตเมียเสี่ยต้นจ้างวานฆ่าแต่ไม่ตายพอหลังจากนั้นมีการวางยา เสี่ยต้นก็ต้องไปกินสารพิษ กินไซยาไนด์กินอะไรเข้าไปทางภาคอีสานก็ไปกินจากบุคคลที่ไว้วางใจที่สุด นะครับซึ่งผมไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันอันนี้จากการทำคดีที่ผ่านมาสองคดีรวด ของสำนักงานผมเนี่ยนี่ก็เล่าให้ฟังมาจากคนใกล้ชิด นะครับนะเออนะแอมไซยาไนด์ก็อ่าสนิทสนมกับน้องก้อยคนตายแล้วก็เอาอ่าไซยาไนด์ให้กับอ่าอ่าน้องก้อยกินแล้วก็เสียชีวิต คดีนั้นน่ะ ทนายจำเลยต่อสู้ว่า ไม่รู้ว่าสารพิษเข้าสู่ร่างกายยังไงแต่ศาลบอกโอ้ยชัดเจนแล้ว นะมีพยานแวดล้อมก็พอแล้วไม่ต้องไปเห็นตอนขนาดเอาเอาเอาไซยาไนด์ให้ผู้ตายกินหรอกมันจะสืบยังไงล่ะ นะครับเนี่ยดูพยานแวดล้อมดูนั่นดูนี่ดูอะไรต่างๆก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุชัดเจนไปด้วยกันมาด้วยกันพาเขาไปนั่ง ปล่อยปลา ท่าน้ำ บ้านโป่งแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ฟุบฟุบเสร็จเดินผ่านมาดูว่าตายหรือยังหลังจากนั้นก็ไปขโมยโทรศัพท์ขโมยกระเป๋าขโมยรถเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นพฤติการก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานนะพบสารพิษในรถพบซองพบการทำลายหลักฐานเอกสารการสั่งซื้อเอาเอาเอามาต่อจิ๊กซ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 อขาดพยานหลักฐานตอนที่เอาไซยาไนด์ป้อนให้คนตายกินกันน่ะ ศาลบอกพอแล้วไม่ต้องเห็นตอนขนาดฆ่าหรอก คดีไหนแล้วมีพยานหลักฐานเห็นขณะยิงเลยไม่มีหรอกครับ นะครับอันนี้นะครับนี่มานะเพราะฉะนั้นคดีของแอมก็คือนะก็ตายหรือเสียชีวิตก็มาจากคนที่เราไว้ใจก็คือเพื่อนไปไหนด้วยกันสุดท้าย นะคดีของนัทปงเนี่ย เท่าที่ผมคุยกับดาวแปดแฉกมันก็น่าจะไปในลักษณะที่ว่า คนที่ทำให้เราต้อง เอ่อเดือดร้อนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนเรานะครับซึ่งซึ่งตำรวจเขามีเป้าแล้ว เดี๋ยวเขาไปดูว่าใครสั่งซื้ออะไรมันก็จบแล้วเรียบร้อย แต่เดี๋ยวเราก็รู้แล้วครับว่าใคร นะครับนะเราก็อาจจะเป็นคนที่เรารู้จักในวงการสื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปนะครับเรื่องนี้ก็คงจะเดากันไม่ยากหรอก เดากันไม่ยาก เชื่อผมนี่เดาไม่ยาก นะเออนะนะครับนะตำรวจเนี่ยเขามีข้อมูลครบมีอะไรหมดแล้ว เดี๋ยวรอทีเดียวอะ ล็อกเป้าแล้วก็โพะจบ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของนัทปงนะ นะครับตำรวจรู้อยู่แล้ว นะครับรู้อยู่แล้วแต่จะเป็นเรื่องของการ วางยาพิษหรือจะเป็นเรื่องของการอะไรก็เรียกอะไรทำร้ายตัวเองเดี๋ยวก็รู้ว่า ตำรวจไทยเก่ง นะครับแล้วก็ทำอะไรเงียบๆเขาไม่ไม่กระโตกกระตากอะไรต่างๆนะจิตใจมันเหี้ยมมากอ๋อครับครับไม่รู้ใครนะนะครับนะ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดคนเราอย่างว่ามีเพื่อนโชคดีนะผมก็ นะเพื่อนไม่ค่อยเยอะ ถ้าเพื่อนเยอะนี่ก็เสียวเหมือนกันนะไปนั่งกินเหล้าไปนั่งกินไวน์เอาเติมไวน์หน่อยอ่าเรียบร้อยเอาไซยาไนด์มาใส่ให้กูกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องระวัง สมัยนี้มัน